โอ๊ยปวดฉี่ ปวดฉี่จังเลยเว้ย นี่ มีใครอยู่ไหม ปวดฉี่
เฮ้ย มาปวดอะไรตอนนี้วะ ปล่อยไปเดี๋ยวเองก็หนีอีก
จะหนียังไงอะเร็วๆปวดฉี่จะล่าแล้วช่วยหน่อยพาไปห้องน้ำหน่อย
เออ แล้วอย่าคิดหนีล่ะ
จะหนียังไงมีทั้งปืนคนเยอะแยะ อุ้ยเร็วๆ นี่ แกมาที่ฉันก่อนสิ ฉี่ยังไงล่ะ
ทำไมมันฉี่ไม่ได้ได้ไง
ฉี่ยังไงอะ
ทำไมเรื่องมากจังวะ นี่ เฮ้ย ไป
นี่ จะตามมาทำไมเนี่ยนายเป็นผู้ชายนะ ไปได้แล้ว
เร็วๆล่ะ โอ้ย ทำไมมันนานจังเลยวะ
ไอ้ท่าน นี่มันเรื่องอะไรวะ
ไว้เดี๋ยวเขาเล่านะพี่คือเรื่องมันยาวพี่
แล้วนี่เราจะทำยังไงอะรถกลับก็ไม่มีโทรศัพท์พวกมันก็ไปหมดแล้วอะเราจะอยู่ป่ากันยังไงเนี่ย
ทุกคนใจเย็นก่อนนะครับ คือตอนนี้เราต้องหาที่ปลอดภัยก่อน
พี่บอกเลย เรื่องอยู่ในป่าเนี่ยต้องพี่เหลิมพี่เหลิมถนัดเดินป่า เอาเฮ้ย ฟังกันก่อนได้วะ เฮ้ย ฟังกันเลยเดินป่าเนี่ยพี่ถนัดสุดๆเฮ้ย ตามมาไม่ทันแล้วมั้ง
โอ๊ย โอ๊ยเดี๋ยว โอ๊ย
พี่เหลิม ผมว่าเราพักกันที่นี่ก่อนเนาะ
ฮะ แต่เราไม่ได้เตรียมตัวมาอยู่ป่า ไม่มีอะไรเลยนะ
เดี๋ยวสองคนนะ รออยู่นี่ก่อน เดี๋ยวพี่ไปหาของกินมาให้ โอเคนะ
งั้นก็อย่าทิ้งร่องรอยไว้นะ เดี๋ยวพวกมันตามมา
ไปพี่เหลิม เราไปหาของป่าดีกว่าน่าจะมี นี่พี่ไป
โถ่ พวกมึงปล่อยมันหลุดมือไปได้ไงวะ
ขอโทษครับนาย มันเจ้าเล่ห์มากครับ
ถ้าพวกมึงสี่ตัวไม่อยากเป็นผีเฝ้าป่าที่นี่ ก็ออกไปตามหามันสิวะ
นายครับ แถวเนี้ยเป็นป่าลึก นี่ก็ใกล้มืดแล้วด้วยครับ
มึงเลือกเอา ว่ามึงจะออกไปตามหามันหรือว่าเป็นผีเฝ้าป่าอยู่ที่นี่ พวกมึงเลือกเอา ไปเลย
ครับครับนาย
ไปเว้ย